น้ำท่วมและยังต้องมาเจอโจรขโมยล้อแม็กแบบนี้ต้องเสียใจอีกขนาดไหนคะฉัตรขออนุญาตแสดงความเสียใจให้กับบุคคลที่ถูกขโมยล้อรถหรืออุปกรณ์ต่างๆของรถในช่วงของน้ำท่วมนั่นเอง เราทุกคนไม่มีใครเสียใจแตกต่างกันเลยค่ะ ฉะนั้นวันนี้ในฐานะของนายหน้ามืออาชีพฉัตรจะขออนุญาตแนะนำบอกให้ทุกคนได้เห็นว่าประกันคุ้มครองอย่างไรในกรณีที่เกิดน้ำท่วมและยังต้องมาเจอโจรขโมยแบบนี้อีก คุณสามารถที่จะเคลมได้ในส่วนของประกันชั้น 1 และประกันชั้น 2 บวก น้ำท่วมเคลมได้เคสหนึ่งในส่วนของอุปกรณ์หายก็เคลมได้อีกเคสหนึ่งเหมือนกันในเหตุการณ์หนึ่งนะคะ ฉะนั้นใน 2 อย่างนี้คุณสามารถจะเคลมได้ในกรณีที่คุณทำประกันชั้น 1 และทำประกันชั้น 2 บวก เท่านั้นประกันจึงจะคุ้มครอง ในส่วนที่อุปกรณ์หรืออะไหล่ของคุณที่ถูกขโมยและก็เสียหายไปนั่นเอง ฉะนั้นเวลาคุณทำประกันกรุณาดูดีๆ แล้วก็ครอบคลุมในกรณีที่เกิดเหตุเคลมให้ได้มากที่สุดนั่นเอง ฉะนั้นใครทุกคนที่เกิดน้ำท่วมแบบนี้กลับไปดูรถของท่านโดยเร็วนะคะ ว่าตอนนี้อุปกรณ์ยังอยู่ครบไหมแล้วรถของคุณยังอยู่ในสภาพแบบไหน อย่างน้อยอยากให้ทุกคนเนี่ยได้สู้ๆกันต่อไป เหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วเราไม่สามารถที่จะย้อนหลังกลับไปได้ แต่เรามีวิธีในการที่จะป้องกัน แล้วก็เคลียร์แล้วก็เคลมมันไปนั่นเอง ในฐานะของนายหน้ามืออาชีพ ยังไงเราคงจะต้องบอกให้ลูกค้าทุกคนเนี่ยทำใจดีๆ และมีอะไรให้ช่วยยังไง เห็นคลิปนี้ทักมาเลยเดี๋ยวฉันจะช่วยกับทุกคนเองค่ะว่า เวลาเกิดเหตุเคลมไม่ได้ยากอย่างที่คิด และอยากบอกให้นายหน้าทุกคนสู้ๆแล้วก็ช่วยเหลือลูกค้าต่อไปนะคะ สู้ต่อไปค่ะโชคดีค่ะ